ภาคธนาคารพาณิชย์ยังคงให้การช่วยเหลือบรรดาลูกค้าผู้ประกอบการกลุ่ม SME อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนี้นะครับธนาคารกรุงเทพก็ได้ช่วยลูกค้ากลุ่ม SME ในการพักชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยครับคุณสุวรรณแทนสถิตกรรมการรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าผู้ช่วยลูกค้ากลุ่มผู้ประกอบการ SME ให้มีเงินทุนแล้วก็สภาพคล่องเพียงพอในการดำเนินธุรกิจนะครับจึงได้มี 2 มาตรการด้วยกัน 1 คือลูกค้าผู้ประกอบการทั้งบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลที่ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยและมีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน 100 ล้านบาทนะครับจะพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยแบบอัตโนมัติกันเลยครับ 6 เดือนฮะโดยไม่เสียประวัติข้อมูลเครดิต 2 คือธนาคารพร้อมสนับสนุนสินเชื่อใหม่ที่เป็นซอฟท์โลนเพื่อเป็นเงินกู้เสริมสภาพคล่องสำหรับลูกค้ากลุ่มผู้ประกอบการทั้งลูกค้าบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลครับที่ดำเนินธุรกิจในประเทศแล้วก็มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน 500 ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนพิเศษ 2% ต่อปีในช่วง 2 ปีแรกแล้วก็ไม่คิดดอกเบี้ยในช่วง 6 เดือนแรกนะครับทางนี้ลูกค้าต้องมีสถานะการผ่อนชำระปกติหรือค้างชำระไม่เกิน 90 วันยังไม่เป็น NPL นั่นเองนะฮะนอกจากนี้เองจะเริ่มดำเนินการนะครับในวันที่ 31 ธันวาคม 2562 นะครับโดยแต่ละรายเนี่ยสามารถขอกู้ได้ไม่เกิน 20% ของยอดหนี้คงค้างณสิ้นเดือนธันวาคมนะครับนอกจากนี้ธนาคารยังมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินให้สินเชื่อ 3 ประเภทลง
ค่ะ
0.4% นะครับไม่ว่าจะเป็น MLR หรือว่าอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทเงินกู้แบบมีระยะเวลา MOR นะครับอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทเงินเบิกเกินแล้วก็ MRR หรือว่าอัตราดอกเบี้ยลูกค้ารายย่อยชั้นดีโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 2563 นะครับเพื่อช่วยเหลือลูกค้าผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนในการลดต้นทุนด้านอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ